สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ เกิดอะไรขึ้นนะตอนนี้ เสี่ยบอยมา
ก็เลยไปมาแล้วนะ
เสี่ยบอยมาเซอร์ไพรส์
ไปเก็บเงิน เก็บเงินมาที่เฮ็ดบุญให้แม่นั่นล่ะ บัดนี้ก็เลยไปเหยียบมัน เฮ็ดบุญวันที่ 19
โอ้โห
แล้วมื้อเย็นวันนี้
โอ้โห
19สิฮอดนี่ล่ะ
เมนูคิดเลย
พี่บอยสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวใส่พร้อมดูนะ แม่ขามา
ใส่ทหาร
สามชั้นจะสิมามื้ออื่น
โอ้หนักหนักจากโลเนี่ย
เดี๋ยวถ้าสามชั้นมาพรุ่งนี้จะเอามาให้ใหม่ ถ้าเพิ่นสั่งเข้ามาอีกนะ
เนี่ยจักโลนี่เพิ่นถาม
กิโลพี่บอย
โอ้หมูหลายโล
โอ้หนัก
แม่สั่งให้
หนัก
เออหนักครับ
หลายโล
หนักมาก
ยกดูปุดอ่ะ
หนักกว่าดัมเบลอีก
ประมาณเท่าไหร่
เป็น10อะ
6 โล
บ่
หกบอก
6 โล โอเค เดี๋ยวกลับก่อนนะถ้างั้นนะ
ครับพี่ครับ
เมื่อกินยาซะก่อนปวดขาอยู่เดี๋ยวนี้ ไปยิบมื้อเช้าเดี๋ยวโอ๊ยวันสิถ่ายคลิปในโรงพยาบาลเขาเจ้าละให้ผู้สาวในโรงพยาบาลว่าไปฉีดว่าฉีดยาซ่าให้หนูไปยิบห้องโอ๊ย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 อยู่ ไอ้ถ่ายคลิปไปไอ้นี่นะก็เลยว่าอยู่โรงพยาบาลเพิ่นเลยบ่ให้ถ่ายกันเลยก็เลยมา
แม่นอยู่ตอนนั้นหมอเฮ็ดให้เขาบ่ให้ถ่าย
แม่นก็บ่ให้ถ่ายเนาะ เออเอาโอเค
ครับ ขอบคุณพี่บอยครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับผม
จ้าจานได้
<laughs>
เย็นแล้ว
เอ้าพี่ปุ๊เจ้านะ
เออได้เมนูเย็นแล้วเอ้ย
แม่ครัวทัว
พ่อครัวแม่ครัวก็อยู่ในครัว
โอ้6 โล ว่ามัน10 โลไหมว่าแม่นไหม6 โลอะโอ้หนักหนักหนัก
ย่างไส้ย่างอะไร
มาจากไหนจากไหน จากไหน
นู่นถามย่า
บ่
ถามย่าเลยว่าจากไหน
ครับ เดี๋ยวเดินไปฮะ
เสียงโทรศัพท์ใคร
โอ้ชุดใหญ่เลยนะครับผม FC นี่นะครับ เสี่ยบอยหมูสดนะครับเอามาโอ้นี่หนักมากนะครับ หนักมาก FC หนักมากหนักยังโอ้อื้อหือเดี๋ยวขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของแรงนะครับ คิดสิ่งใดสมดังปรารถนาทุกประการ นี่นะครับ โอ้โห เชฟเรามาแล้ว เชฟเรามาแล้ว ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ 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 โอ้โหเชฟมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเชฟไปจัดการนะครับผม
ใส่อ่อนมานะ
แมนกับตับ ไส้อ่อนแล้วก็ตับโอ้โห
ตัวนี้น่าจะประมาณ2-3
เชฟมาแล้ว เชฟเอาไปแล้ว บรรยากาศล่าสุดนะครับก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน
ลูกขอ
ทุกท่านนะครับผมขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ
ประทับดงจำปานี่
ก็
ประทับดง
ขอให้มีความสุขมากๆนะครับขอให้ท่านมีความสุขมากๆปราศจาก
จำปา
โรคภัยไข้เจ็บนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม นี่ครับบรรยากาศสดๆล่าสุดที่นาลุงพลนะครับ ช่วงเย็น นี่ครับบ่าวนุก็รอดูนะครับเมนูบ่าวนุจะทำเมนูอะไร จัดไป อาหารเย็นพอดีเราขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณมากครับ เนี่ยมาอัปเดตล่าสุดนะครับอัปเดตล่าสุดก็เซอร์ไพรส์ชุดใหญ่นะครับ เซอร์ไพรส์ชุดใหญ่จากผู้ใหญ่ใจดีนะครับ หมู6 โลนะรวมๆแล้วก็เกือบ10 โลนะครับโอ้โห6 โล นะครับเอ็มยก
จิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวัง
ย้อนแสง 6 โลนะครับเอ็มยกโอ้โห
จำปาดง
เกือบไม่ขึ้นครับ
สดใส
ก็ดัมเบลมันก็ประมาณ5 โลถึง10 โลนะมันก็ประมาณนี้นะครับก็น้ำหนักก็คุ้นมืออยู่นะครับที่เล่นประจำนะครับ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับที่
บอกเกิน6 ทุ่ม
สนับสนุนพวกเรานะครับผม
น้องที่18
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
นั้นพ่อโต
ดูบรรยากาศนะครับตะเวนกำลังตกดินตะเวนโอ้ตกเล่าเราไหมครับ ดวงอาทิตย์นะครับกำลังตกดินนะครับนี่ครับบรรยากาศสวยๆที่วังปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ
แค้นเครื่องคุณ
ก็มี FC นะครับมาเรื่อยๆนะครับผมวันหยุด
รักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไปการให้ใดๆใน
ออกมาถ่ายรูปนะครับนี่เดินถ่ายรูป ชอบมุมไหนก็ถ่ายเลยนะครับเนี่ย
ต้นให้อภัยทานชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดร
ฝั่งนู้นด้วยนะครับฝั่งนู้นฮะ
อวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดงขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่
นี่ครับบรรยากาศล่าสุดนะครับสดๆเรียวๆนะครับผมสดๆเรียวๆเซอร์ไพรส์จากเสี่ยบอยนะฮะเอามานะครับจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับ เสี่ยบอยหมูสด นี่ครับบรรยากาศสวยๆนะครับเอ็มให้ดู ดวงอาทิตย์กำลังตกดินนะครับที่วังปู่ปาริจิตนาคราช
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เหมือนมินน้อยจะมานะครับผมเหมือนมินน้อย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โอ้โห สาวน้อยมาสาวน้อยมา สาวน้อยมา โหมีรถดำมาด้วย มีรถดำมาด้วยนะครับผม ใส่ชุดนอนแล้วเตรียมพร้อม
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราช
เนี่ยบรรยากาศสดๆนะครับเรียวๆที่วังปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ
ส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา ปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นโยวายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบคม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น
โอเคนะครับผมบรรยากาศล่าสุดประมาณนี้นะครับ
หมดจากทุกความกังวล
ต้นคลิปก็มีบิ๊กเซอร์ไพรส์นะครับ
โลก
จากผู้ใหญ่ใจดีนะครับ หมูร่วม 10 โลนะครับ หมูไส้ตับนะครับรวม 10 โลนะครับ ขอบคุณมากนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ MU9 นะครับ